สวัสดีครับพบกับผมสุพจน์คนน่ารักกับอีซูซุเสนียนต์นครสวรรค์ตาคีที่หนึ่งที่เดียวในนครสวรรค์นะครับวันนี้นะครับมีรถแต่งพร้อมส่งมอบนะครับสัญญาแล้วนะจะมารีวิวในส่วนของรถอีซูซุของเรานะครับแต่งแบบไหนก็สวยคันนี้เลยนะครับอยู่ทางด้านหลังผมเป็น4ประตูรุ่น S พร้อมโปรแม็กซิ่งนะวันนี้แต่งจัดโซนพร้อมโปรแม็กซิ่งสวยๆกันเลยอยากให้เพื่อนๆได้ชมเป็นแนวทางในการตัดสินใจที่คิดจะออกรถนะครับอย่าลืมตัดสินใจเลือกอีซูซุของเรานี่เลยนะครับมาทางด้านหน้าก่อนเลยด้านหน้านะครับกระจังหน้าออกแบบใหม่นะมาพร้อมกับโลโก้อีซูซุขนาดใหญ่โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์บนท้องถนนในส่วนของไฟหน้าจะเป็นไฟหน้าแบบฮาโลเจนขนาดใหญ่เลยนะครับทางด้านล่างก็จะเป็นในส่วนของไฟเลี้ยวและเบ้าไฟตัดหมอกสามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้นะในส่วนของคันนี้นะครับการจัดทรงพร้อมโปรแม็กซิ่งนะบอกได้เลยนะครับใส่ในส่วนของตัวแม็กเวลจัดทรงโหลดหน้า2หลัง4นิ้วนี่นะครับ สวยงามกันเลยทีเดียวนะครับทางด้านท้ายก็จะต่ำๆหน่อยเนาะเพราะว่า4นิ้วนะครับวัยรุ่นชอบเลยในส่วนของตัวโปรแม็กซิ่งของเราที่จัดทรงให้ด้วยนะในส่วนของแม็กเวลมาดูความสวยงาม แม็กเวลขนาดหน้านะครับทางด้านหน้านะครับอยู่ที่ 9.5 นะมาพร้อมในส่วนของตัวครอบเบรกครอบดุมน็อตล้ออันนี้แถมให้จัดตามโปรด้วยนะ พูดมากไม่ได้นะครับเดี๋ยวโดนแบนของ <laughs> นี่ฟิล์มเขียวฟิล์มเขียวฟิล์มซิ่งนะฟิล์มเขียวฟิล์มซิ่งนะครับใส และกันความร้อนได้ดีด้วยนะในการติดฟิล์มชาเขียวแบบนี้นะครับวัยรุ่นชอบในส่วนของการโชว์ความสวยงามของทางอีซูซุทางด้านในนะทางด้านท้ายจะเป็นแม็กในส่วนของ 10.5 นะครับออฟก็จะลึกๆหน่อยนะแบบนี้เลยมาพร้อมกับในตัวครอบดุมน็อตล้อสีน้ำเงินก็จะยืนๆนิดนึงนะแต่ไม่น่าเกลียดเท่าไหร่นะ ทางด้านท้ายในส่วนของตัวรุ่น S นะครับของเรา ไฟท้ายแบบโคมแดงแบบนี้เลยนี่มือเปิดสีดำนะ คันนี้นะครับไม่ได้แต่งในส่วนของฟิล์มซิ่งแม็กซิ่งอย่างเดียวนะมีท่อซิ่งด้วยท่อซิ่งของดีเมืองนครสวรรค์นั่นก็คือท่อของเปียท่อไอเสียนะครับเป็นท่อออกท้ายปลายไดนะนี่มาชมกันครับ นี่ เห็นนะครับสวยงามกันเลยทีเดียว เห็นนะครับ ท่อดังเมืองนครสวรรค์นะครับของเปียท่อไอเสียนั่นเองนะ การจัดทรงคันนี้โหลดหน้า2หลัง4นิ้วนะครับมาพร้อมกับโปรแม็กซิ่งนะมาดูภายในรุ่น S ใครยังไม่เคยเห็น ชมกันเลยครับ เพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจ สีดำแบบนี้เลยนะครับกว้างขวางถุงลมนิรภัยคู่หน้านะมาพร้อมกับเกียร์6 สปีดนะครับทางด้านท้าย กว้างกันเลยทีเดียวนะ ระบบไฟฟ้าหมดแล้วนะครับในส่วนของ อีซูซุของเรา เห็นไหมครับ การจัดส่งพร้อมโปรเม็กซิ่งนะครับจ่ายเพียง 19,900 บาท การจัดส่งพร้อมโปรเม็กซิ่งแบบนี้เลยนะครับแถมให้นะครับแม็กซิ่งนะครับฟิล์มซิ่งนะครับในส่วนของท่อซิ่งของเปียท่อไอเสียนะนี่เลยนะครับจ่ายเพียง 19,900 บาทเท่านั้นเองนะครับก็สามารถที่จะเป็นเจ้าของในส่วนของ อีซูซุ 4 ประตูรุ่น S พร้อมโปรเม็กซิ่งสวยๆกันแบบนี้เลยนะนี่แม็กสวยแบบนี้นะครับร้าน MJ นครสวรรค์นะอยู่นะครับเยื้องแมคโครนครสวรรค์นะครับใครสนใจเข้าไปได้นะท่อของเขาก็ดีนะครับท่อดีเลยท่อดีเลยครับวัยรุ่นที่ออกกับผมไปนี่บอกว่าโอ้พี่พุ่งดีจังเลยครับเสียงเร้าใจนะ <laughs> ใครสนใจนะก็สามารถติดต่อผมได้นะครับกับสุพจน์คนน่ารักอีซูซุเสนียนต์นครสวรรค์ตาคีที่หนึ่งที่เดียวในนครสวรรค์กล้าการันตีส่วนลดและของแถมจัดเต็มกันเลยทีเดียวนะครับอยู่จังหวัดไหนก็สามารถที่จะออกได้นะบริการรับจองออนไลน์ส่งมอบถึงที่ทำสัญญาถึงหน้าบ้านนะ <laughs> โอเคครับใครสนใจก็ติดต่อผมได้นะครับ คันนี้เลย4ประตูรุ่น S 19,900 บาทเท่านั้นเองทักมาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับ